ในเดือนสิงหาคมนี้ก็มีอีเวนต์สำคัญก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเป็นการประชุมประจำปีนะคะที่แจ็คสันโฮลตัวเลขเศรษฐกิจระหว่างทางก่อนจะถึงการประชุมนี้ก็จะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะทีนี้ทองคำเองก็จับตาประเด็นนี้ด้วยแต่ว่าในระหว่างทางตอนนี้ก็ดูเหมือนทองคำจะผันผวนนะคะล่าสุดเนี่ยราคาทองในบ้านเรามีการปรับตัวลดลงไป100บาทต่อบาททองคำนะคะราคาของ Gold Spot อยู่ที่ 1,792 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะก็ประคองตัวบวกขึ้นมานิดหน่อยนะคะก็เกือบจะไปได้เกือบ 1,800 แล้วเหมือนกันเงินบาทวันนี้แข็งค่ามานะคะอยู่ที่ 33 บาท 17 สตางค์ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐแล้วนี่เป็นราคาทองล่าสุดวันนี้นะคะทองคำแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณ 96.5 ด้วยนะคะเราจะไปคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดอยู่ในสายกับเราตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
ครับสวัสดีครับคุณอังคณางครับ
สวัสดีค่ะในตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับค้าปลีกเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะแต่ว่าทองไม่ตอบรับในเชิงบวกนั้นเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับในฐานะสกุลเงินปลอดภัยก็มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นค่อนข้างมากครับ
ค่ะ ค่ะ
การกลับมาแข็งค่าที่อยู่ในระดับสูงก็คือเหนือกว่า93ดอลลาร์ ทำให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับทองคำมีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีการ panic sell หรือมีการดิ่งตัวลง
อือฮึ
ที่บริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วกว่า100เหรียญครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้การฟื้นตัวหรือการขยับตัวขึ้นต่อแรงๆของทองคำเป็นไปอย่างจำกัด
อื
แล้วก็เราก็เริ่มเห็นในส่วนของกองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ
ม ค่ะ
SPDR Gold Trust เมื่อวานนี้ขายทองคำออกมา3ตันกว่านะครับแล้วก็เป็นการขายทองคำติดต่อกัน3วันทำการติดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าแรงขายในตลาดทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ
ในจังหวะแบบนี้เนี่ยคุณวรุตประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำยังไงบ้างคะจะไปทะลุ 1,800 ได้อีกไหมคะก่อนที่จะจับตาไปที่แจ็คสันโฮว่าจะมีทรายอะไรออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการลด QE อะค่ะ
ในระยะสั้นยังมีลุ้นนะครับแต่เรามองว่าการขึ้นต่อหรือการปรับตัวขึ้นไปแรงๆของทองคำอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดแล้วนะครับแต่เราคิดว่าทองคำน่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวทรงตัวในระดับสูงนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เพื่อที่จะเป็นการรอผลการประชุมของแจ็คสันโฮมากกว่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำเกิดขยับหรือเกิดปรับตัวขึ้นไปเร็วๆหรือแรงๆเนี่ย
อือฮึ
เราแนะนำว่าใครที่ถือครองทองคำเอาไว้อาจจะแบ่งขายบางส่วนก็ได้ครับเพื่อเป็นการเล่นสั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมา
ค่ะ
เข้าซื้อใหม่ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยมากกว่าในช่วงนี้ในส่วนสำหรับวันนี้เลยนะครับเราให้แนวต้านย่อยที่บริเวณ
อืม ค่ะ
1,796 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
เป็นระดับสูงสุดของเมื่อวานนะครับถ้าราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้โอกาสที่ราคาจะอ่อนตัวหรือพักฐานลงมาถ้าหลุด 1780 เรามองว่าน่าจะเกิดแรงขายตามให้ลงมาแถวๆระดับ 1,768 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นการย่อตัวหรือการปรับตัวลงของทองคำในระดับหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่าถ้ามีแรงซื้อมากพอหรือมีปัจจัยพื้นฐานกลับเข้ามาดันนะครับ
ค่ะ
จนผ่านไฮเมื่อวานที่ 1769 เรามองว่าแนวต้านสำคัญที่จะต้องพยายามขายทองคำออกมา
อือฮึ
เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ก็คือ 1,814 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ซึ่ง ระดับดังกล่าวถือว่าเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทาง sideway down ในระยะกลางครับเป็นการเชื่อมระดับสูงสุดของ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงกลางปีมาถึงระดับสูงสุดของช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับถ้าราคายังไม่ breakout หรือผ่านในส่วนของกรอบดังกล่าวขึ้นไปได้
อือฮึ
ก็ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังและก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรที่เพิ่มสูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเราจะเข้าไป ในแนวรับเนี่ยถือว่าปลอดภัยไหมคะหรือว่าควรจะระมัดระวังยังไงบ้างอะค่ะ
ครับในส่วนของโซนแนวรับในโซน 1,768 เราถือว่าเป็นโซนปลอดภัยครับถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำย้อนหลังไปในช่วงเดือน
อืมค่ะ
มิถุนายนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเราพบว่าระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นฐานที่ราคาทองคำปรับฐานและอ่อนตัวลงมาแล้วก็เกิดแรงซื้อจนเกิดการดีดตัวและการ rebound กลับนะครับถ้าราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาในโซน 1768 1751 ถ้าไม่หลุด
อือฮึ ค่ะ
1751 นะครับเรายังมองว่ายังมีลุ้นที่ราคาทองคำจะเป็นลักษณะของการ sideway แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบก็น่าจะทำให้ราคาค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ขยับขึ้นได้
อือฮึ
ส่วนหนึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นในส่วนของ ท่าทีของคุณเจอโรมพาวเวลเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ก็มีการออกมาส่งสัญญาณ ในลักษณะของความวิตกกังวลต่อการระบาดของโควิด
อืม
-19 แล้วก็ยังแสดงท่าทีว่าการจ้างงานในฝั่งสหรัฐอาจจำเป็นที่จะยังคงต้องใช้มาตรการสนับสนุนอยู่นะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้นักลงทุนกล้าเข้าซื้อทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวและย่อตัวลง
อืม ค่ะ
รวมทั้งในส่วนของคืนนี้นะครับ แนะนำว่าอาจจะต้องจับตาในส่วนของรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC Meeting Minute ซึ่งเป็นการประชุมประจำวันที่ 27 และ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เราจะได้เห็นว่าการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟด
อือฮึ
มีการบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมและก็ข้อตกลงหรือเงื่อนไขในการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินอย่างไร
ค่ะ อือฮึ
ก็จะได้เห็นทิศทางการถอน QE หรือการขึ้นดอกเบี้ยที่ชัดเจนขึ้นครับ
ค่ะ